มากันแบบ Gatling คุณผู้ชมเต็มหน้ากระดานโอ้โหโอ้โห แตกไม่เกรงใจต้นคลิปเลยนะอือหือโอ้โหแตกแบบไม่เกรงใจนะแปดแปดแปด พี จี วันนี้โอ้โห คูณสิบเข้าไปแล้วคุณผู้ชมโอ้ ทุนสามพันวันนี้ได้เปลี่ยน bet ชัวร์ๆโอ้โหไหลไม่หยุดนะโอ้โหเอาสวัสดีคุณผู้ชมนะพบกับผมวันนี้สล็อต พี จี แปดแปดแปดนะคุณผู้ชมมากับเกม Battle Royale คุณผู้ชมกับทุน สามพัน นะจังหวะนี้ bet จริงผมอยากจะ bet สักร้อยแต่ว่าห้าสิบก็พอคุณผู้ชมไม่อยากเจ๊งไวนะ หมุน auto สักสามสิบหมุนล้างดวงไป วัดดวงวันนี้เราจะมาแบบไหน โอ้โห ซูม scope แบบนี้วายติดแน่นๆเอ้ย เอ้ย เอ้ย วู้ มากันแบบ Gatling คุณผู้ชมเต็มหน้ากระดานโอ้โหโอ้โห แตกไม่เกรงใจต้นคลิปเลยนะอือหือโอ้โหแตกแบบไม่เกรงใจนะแปดแปดแปด พี จี วันนี้โอ้โห คูณสิบเข้าไปแล้วคุณผู้ชมโอ้ ทุนสามพันวันนี้ได้เปลี่ยน bet ชัวร์ๆโอ้โหไหลไม่หยุดนะโอ้โห ไม่เกรงใจต้นคลิปกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ ไม่เกรงอกเกรงใจกันเลยทีเดียวนะ โอ้ โอ้โห เกรงใจกันบ้างนะ เกรงใจกันบ้างเฮ้ย super mega win วันนี้ โอ้ เกรงใจกันบ้างเฮ้ยเข้าอุ้ยวายอีกแล้ววายอีกแล้วโอ้โหก้าวมาเต็มเต็มจังหวะนี้ วายมาสวยๆตัวถูกถูกไปเอ้ยเอ้ยถูกไปถูกไปขออืมถูกไป ยังถูกไปอีกมาตบอืมเต็มหน้าดี บอกถูกไปก็มาจัดให้บอกถูกไปก็มาจัดให้ถูกไปใช่ไหมถูกไปใช่ไหมมันยิงให้เลยว่ะถูกไปใช่ไหมโอ้โห บอกถูกไปมันไหลไม่หยุด ต้องให้ดงต้องให้ด่านะเกมนี้ ต้องให้ดงต้องให้ด่าว่ะต้องให้ดงต้องให้ด่าแล้วไหลไม่หยุดตอนนี้คูณสิบเก้าคูณยี่สิบไปแล้วคุณผู้ชมคูณยี่สิบโอ้โหคูณยี่สิบ คูณยี่สิบจ่ายนี่คือแบบ new record ของเราในวันนี้แล้วนะคุณผู้ชมนะ คูณยังโหดเหมือนโกรธเมียมานะ โอ้โห อิ่มกันเลยทีเดียว อิ่ม กันเพียวๆเหนียวไก่ โอ้โห สล็อต พี จี แปดแปด วันนี้โคตรดีโคตรเด็ดโคตรการันตีจัดได้จัดดีไปที่สล็อต พี จี นะคุณผู้ชมนะ ยิงรัวๆยิงรัวๆเออนั่นแหละโอ้โหชอบผมโคตรชอบเกมนี้แล้วว่ะวายมันติดง่ายมากคุณผู้ชม วายติดง่ายแบบนี้โอ้โหวายแบบไหลโคตรดี วายไหลโคตรดี ถ้าตัวแพงมาโอ้ยตัวแพงมาอือหือนั่นแหละดอกนี้ดอกเดียวเสี่ยวกันทั้งช็อปเลย เสี่ยวทั้งซอยเลยนะคุณผู้ชมนะ ดอกนี้ดอกเดียวพากันเสี่ยวทั้งขบวนคุณผู้ชม ทุนของเราจากไม่กี่พันตอนนี้มาเป็นที่สองหมื่นกว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม รางวัล mega win กันเลยทีเดียว โอ้โห โอ้โห เหนื่อยเลยคุณผู้ชม เจอแบบนี้มันยังล็อกเป้าให้อีกว่ะโอ้โหไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่ กูไม่กลับ จับไม่โดน โหนเชือกต่อ โอ้โห ดูมัน ดูมัน Battle Royale วันนี้ โอ้โห Battle Royale แบบนี้ก็มากับสล็อต พี จี แปดแปดคุณผู้ชม ไป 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 นั่นแหละไปอีกมา ขอแถวสองแถวสองมานี่คือยังไงก็จ่ายคุณผู้ชมแถวสองมาไหมอุ้ยมาคุณผู้ชม คูณจะยี่สิบไปแล้วนะ ขอดอกเดียว ขอดอกเดียวอุ้ย ไม่เป็นไรคุณผู้ชมได้มาถึง หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทคุณผู้ชมประมาณใช้คำว่าประมาณนะสาม ใช่สามไหมวันนั้นอะ ประมาณร้อยกว่าเท่าจะเดิมพันเลยคุณผู้ชมนะ เฮ้ยตัวแพงมาโอ้โหแต่คูณยังน้อยอยู่ ตัวแพงมาแต่คูณยังน้อยอยู่ตัวแพงมาแต่คูณยังน้อยอยู่ ตัวแพงมาแต่คูณยังน้อยอยู่เอาไหลให้ไม่หยุดฉุดไม่อยู่กูไม่กลับอีกแล้ว โอ้โห แบบนี้มันต้องโดน แบบนี้มันต้องโดน นั่นแหละแบบนี้มันต้องโดนคุณผู้ชม โอ้โหอืมโอ้โห เออ คูณสิบเป็นเรื่องง่ายๆคุณผู้ชมนะสำหรับเกมนี้คุณผู้ชมสเก็ตตรง scatter เหมือนเกมอื่นอะไรไร้สาระคุณผู้ชมเกมนี้เรามากันที่ วาย ฟรีๆนะคุณผู้ชมนะ วายแน่นๆยังไหลให้เราต่อ ขอชมพูแถวแรกโอ้โหยังไม่เข้าอ่ะคุณผู้ชมแต่มันก็ให้เรามาเยอะแล้วนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห คนเล่นก็เหนื่อย เกมก็ไม่คิดจะเหนื่อยเลย โอ้โห นี่ขนาดเราหมุน auto คุณผู้ชม โอ้โห เต็ม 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 โอ้โหเต็มคุณผู้ชม ช็อตนี้เต็มเต็มนะโอ้โหเกือบเต็มหน้าเกือบเต็มหน้าเกือบเต็มหน้าเต็มหน้าจะมาไหมโอ้ย ถ้าเต็มหน้าเข้านี่หวานเจี๊ยบคุณผู้ชม เต็มหน้าเข้าคือหวานเจี๊ยบนะ โอ้โหคุณผู้ชมตอนนี้ ค่อนข้างดี ใช้คำว่าค่อนข้างดีคุณผู้ชม โอ้โห เลงอีกแล้วมาโอ้โหตัวแพง แบบนี้ต้องจ่ายไม่หยุดจุดไม่อยู่ กรูไม่กลับคุณผู้ชมกรูไม่กลับแล้ว เอากูไม่กลับแล้วคุณผู้ชมนะ เออ เออ ไป อุ้ยดอกใหญ่ๆแบบนี้ชอบคุณผู้ชมชอบเลยนะเป็นแพงๆดอกใหญ่ๆแบบนี้ชอบเลยนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบโอ้โหโอ้โหหวานเจี๊ยบไอ้โอ้ โอ้โห หวานเจี๊ยบเกิน หวานเจี๊ยบเกิน ก็สำหรับวันนี้คุณผู้ชมขอขอบคุณสล็อต พี จี แปด ที่ทำให้เราได้มาจากกันในวันนี้นะคุณผู้ชมนะ ส่วนนี้มากับทุน สองสามพันบาทจบกันที่ จบกันที่จะได้จบไหมเนี่ย เออไม่จบ ไม่จบ เอามา มาอีก กดยกเลิกไม่ทันนะตะกี้ เอาเฮ้ยมา เอาห้าห้าสิบเคไปนอนๆห้าสิบเคไปนอนๆกำไรสิบกว่าเท่า ห้าสิบเคนอนๆไปคุณผู้ชม บรรลุ mission วันนี้นะคุณผู้ชมนะวันนี้เราได้ไปกันถึง ห้าสิบเค ไม่เชื่อไม่อยาก ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห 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 โอ้โหแตกแบบนี้ แตกแบบนี้เราก็ต้องรีบเพ่นหนีคุณผู้ชมสวัสดีขอบคุณผู้ชมที่รับชมนะวันนี้ผมขอเพ่นไปก่อนนะคุณผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ